สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าค่ะวันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่กัลยาค่ะอยู่อำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปนะคะ ผ้าไหมสวยๆค่ะ ผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องนะคะ มัดหมี่ลายโคมไฟผืนนี้สีเหลือง ผืนนี้สีเหลืองสวยสุดๆเลย คุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าไหมแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ ร่วมกับผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนผืนใหญ่ๆจัมโบ้แบบนี้แถมให้ฟรีหนึ่งผืนด้วยนะคะ สั่งซื้อผ้าไหมหนึ่งผืน หนึ่งพัน บาท คุณลูกค้าจะได้รับนะคะ ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนผืนใหญ่จัมโบ้ราคาผืนละ สองร้อย บาทแถมฟรีทันทีคุณลูกค้าคะกดติดตามกด subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราในตอนนี้ได้เลยคุณลูกค้าคะงานซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแบบนี้นะคะ จัดโปรโมชั่นถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้เท่านั้นค่ะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งวันนี้คุณลูกค้าคะจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้เลยสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจเนาะอยากได้ผ้านะคะ ไปตัดผ้าถุงอยากได้ผ้าไปตัดกระโปรงคุณลูกค้าคะรับรองสวยถูกใจแน่นอนคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะเปิดให้ดูเต็มๆผืนแบบนี้ได้เลยขนาดหน้าผ้าหนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรความยาวนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรตัดเป็นผ้าถุงผ้าไทยได้แบบสวยงามแล้วก็พรีเมียมมากๆค่ะหรือว่านะคะคุณลูกค้าอยากให้นุ่มตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดค่ะผ้าถุงป้ายปิดคือเปิดออกมาจะไม่เห็นขาด้านในแบบนี้เนาะผ้าถุงป้ายปิดแล้วติดซิปข้างคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่สวยใส่สบายเลือกซื้อเลือกช็อปนะคะผ้าไทยรุ่นนี้ใช่ไหมบอกว่ารับผืนนี้แล้วให้นุ่มตัดเป็นผ้าถุงให้ หนึ่งพันหกร้อย บาท หนึ่งพันหกร้อย บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าคะติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยแจ้งรายละเอียดไซส์เข้ามาได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรอบเอวค่ะนุ่มใส่รอบเอวสามสิบค่ะสะโพกสี่สิบค่ะความยาวสุดผ้าได้ถึงสามสิบเจ็ดนิ้วเพราะว่าเป็นงานผ้าไทยทอเครื่องคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เช่นเดียวกันและที่สำคัญมากไปกว่านั้นคุณลูกค้าคะโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจติดต่อสั่งเสื้อติดต่อสั่งตัดผ้าถุงสั่งตัดกระโปรงที่ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทขึ้นไปคุณลูกค้าจะได้รับนะคะรับเซตของฝากคุณลูกค้าจะได้รับนะคะเซตของฝากพรีเมียมมูลค่าสามร้อยแปดสิบห้า บาทแถมให้ฟรีทันทีหนึ่งเซตค่ะคุณลูกค้าคะแถมให้ฟรีทันทีหนึ่งเซตเลยนะคะคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยเนาะวันนี้นะคะคลิปนี้ อี พี นี้นุ่มต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณพี่กัลยาค่ะคุณพี่กัลยานะคะอยู่อำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานียินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยกับงานผ้าไทยผ้าไหมสวยๆรุ่นนี้ค่ะผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องนะคะมัดหมี่ลายโคมไฟผืนนี้สีเหลืองจ้าราคาผืนละ หนึ่งพัน บาทคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะรับไปเลยคุณลูกค้าขาซื้อหนึ่งแถมหนึ่งจ้าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งวันนี้นะคะนอกจากจะได้รับนะคะผ้าไหมสวยๆไปตัดเย็บแล้วคุณลูกค้ายังจะได้ผ้าขาวม้านะคะผ้าฝ้ายหมักโคนผืนใหญ่ๆจัมโบ้แบบนี้นะคะนำไปใช้งานนะคะใช้แทนผ้าขนหนูก็ได้นะใช้แทนผ้าขนหนูใช้เป็นผ้า